โอ้ย ทุเรียนของแท้ หอมจนข้าต้องขายตัวเป็นทาสเพื่อจะซื้อ
ขายตัวเองเป็นทาสเลยเหรอ
สวัสดีคุณอยู่กับ Cool Uncle และนี่คือวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายไทยครั้งที่ 6
สวัสดีชาวช่อง เธอมาจากไกลบ้าน หรือ People You May Know ละล่ะ เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าเรียนเรื่องอะไรบ้าง
อาจารย์เริ่มจากอธิบายว่าวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายไทยนี้สำคัญตรงที่มันทำให้เราเข้าใจรากฐานของกฎหมายบ้านเรา เกิดความภูมิใจและรู้ว่าปัญหาในอดีตเคยเป็นยังไง เพื่อจะได้พัฒนากฎหมายปัจจุบันและอนาคตได้ถูกทาง
ฟังแล้วดูเป็นหลักการใหญ่เลยนะ แล้วเข้าเรื่องประวัติศาสตร์จริง ๆ อาจารย์เริ่มตรงไหนก่อน
เริ่มที่สมัยสุโขทัยก่อนเลย สุโขทัยเกิดขึ้นช่วงที่ขอมกับพุกามเริ่มอ่อนกำลัง กษัตริย์ผู้ก่อตั้งคือพ่อขุนศรีนาวนำถม ลักษณะการปกครองเป็นแบบพ่อปกครองลูก หรือธรรมราชา คือกษัตริย์ปกครองด้วยธรรมะใกล้ชิดประชาชน
แล้วมีกฎหมายอะไรให้เราเห็นเป็นหลักฐานบ้างไหม
มีสิศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงหรือจารึกหลักที่หนึ่งนั่นแหละสำคัญมากเลย เพราะบอกสิทธิและเสรีภาพของชาวสุโขทัย ซึ่งอาจารย์สรุปไว้ 4 เรื่องที่น่าสนใจ 1. สิทธิในทรัพย์สินและมรดก สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญปัจจุบันมาตรา 37 2. เสรีภาพในการประกอบอาชีพ ที่สุโขทัยใครอยากค้าขายอะไรก็ทำได้เลย ไม่มีเก็บภาษีผ่านด่าน ตรงกับมาตรา 40 3. สิทธิในการร้องทุกข์แล้วได้รับความยุติธรรม มีการแขวนกระดิ่งไว้ให้ชาวบ้านสั่น เพื่อบอกความเดือดร้อน กษัตริย์ก็จะฟังโดยตรง อันนี้คล้ายมาตรา 68 4. การมีส่วนร่วมในกิจการบ้านเมือง ที่ราษฎรได้มีบทบาทคล้ายๆ มาตรา 43 ในรัฐธรรมนูญปัจจุบัน
โห นี่เหมือนเป็นต้นแบบสิทธิพลเมืองยุคแรก ๆ เลยนะ
ใช่เลย และอาจารย์ยังพูดถึงการช่วยเหลือบ้านเมืองอื่น ๆ ด้วย แสดงว่าสุโขทัยไม่ได้ปิดตัวเอง แต่มีลักษณะเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วย
แล้วหลังจากสุโขทัยไปไหนต่อ
ก็มาสมัยอยุธยา อยุธยาเริ่มตั้งเมื่อปี 1893 โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง ลักษณะการปกครองเป็นสมบูรณาญาสิทธิราช คือกษัตริย์ถูกมองเป็นสมมุติเทพ มีอำนาจสูงสุด
กฎหมายหลักๆ ของอยุธยามีอะไรบ้าง
หลักๆ คือพระธรรมศาสตร์ กฎหมายแม่บทที่ได้อิทธิพลจากอินเดีย เน้นให้กษัตริย์ประพฤติทศพิธราชธรรมกับธรรมะสี่ประการ เพื่อให้การปกครองยุติธรรม และยังมีพระราชอัยการอาชญาหลวง ที่พูดถึงพระราชภาระของกษัตริย์ว่าจะเป็นหลักให้บ้านเมืองอยู่ได้
ฟังดูเข้มข้นขึ้นกว่าสุโขทัยเยอะเลย
ใช่ แถมโครงสร้างสังคมในอยุธยาก็ชัดเจนมาก เป็นระบบศักดินา คนถูกแบ่งชั้นเป็นพระมหากษัตริย์ เจ้านาย ขุนนาง ไพร่และทาส ไพร่ยังแบ่งเป็นไพร่หลวงกับไพร่สม และทาสก็ยังมีถึง 7 ประเภท
ฟังแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมสังคมไทยยุคนั้น มันเป็นลำดับชั้น
ถูกต้อง แล้วก็มาถึงช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีการชำระกฎหมายเพราะบางคดีตัดสินไม่ยุติธรรม จึงเกิดการรวบรวมเป็นกฎหมายตราสามดวง ซึ่งเป็นประมวลกฎหมายฉบับแรกของไทย
กฎหมายตราสามดวงนี่เรียนเยอะไหม
เยอะมากเลยนะ แบ่งเป็น 3 ส่วนใหญ่ พระธรรมศาสตร์ พระราชศาสตร์ และพระราชนิติศาสตร์ แต่ที่น่าสนใจคือหลักการตลาการต้องปราศจากอคติสี่ประการ คือไม่ลำเอียงเพราะรัก โกรธ กลัว หรือหลง ซึ่งตรงกับหลักในรัฐธรรมนูญปัจจุบันเลย
ฟังแล้วรู้สึกว่ากฎหมายไทยเรา ก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะ
ใช่ แล้วท้ายคาบ อาจารย์ก็พูดถึงการปฏิรูปสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ทำให้ไทยก้าวเข้าสู่ระบบกฎหมายสมัยใหม่ เช่น การเลิกทาส ยกเลิกระบบไพร่ และเริ่มมีกฎหมายลักษณะอาญารศ127 รวมถึงการจัดทำประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ด้วย
อาจารย์เน้นข้อสอบอะไรบ้างไหม
มีเรื่องศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง หรือจารึกหลักที่หนึ่งสำคัญมาก เพราะบอกสิทธิและเสรีภาพของชาวสุโขทัย อาจารย์เน้นสี่ประเด็นที่อาจออกสอบ 1. สิทธิในทรัพย์สินและมรดก ข้อความจากกฎหมายสุโขทัย ลูกเจ้าลูกขุนผู้ใดแล้วล้มตายหาย กว่าเย้าเรือนพ่อ เชื้อเข้าเสื้อคามมันช้างขอ ลูกเมียไพร่ฟ้าข้าไทย ปะหมากปะพลูพ่อเชื้อมัน ไว้แก่ลูกมันสิ้น เปรียบเทียบกับรัฐธรรมนูญปัจจุบันมาตรา 37 รับรองสิทธิในทรัพย์สินและการสืบมรดก รวมถึงกฎหมายครอบครัวกำหนดให้บุตรอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดารตตมาตรา 43 2. สิทธิและเสรีภาพในการประกอบอาชีพ ข้อความสุโขทัยเมืองสุโขทัยนี้ดี ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ใครใคร่ค้าช้างค้า ใครใคร่ค้าม้า ค้าเงิน ค้าทองค้าไพร่ฟ้าหน้าใส เจ้าเมืองไม่เก็บภาษีไพร่ลูทาง รัฐธรรมนูญปัจจุบันมาตรา 40 รับรองเสรีภาพในการประกอบอาชีพ EC 3. สิทธิและเสรีภาพในการร้องทุกข์ และความยุติธรรม ข้อความสุโขทัยมีกระดิ่งแขวนไว้ที่ปากประตู หากไพร่ฟ้าหน้าผกกลางบ้านกลางเมืองมีถ้อยความ เจ็บท้องข้องใจไม่รู้จะกล่าวถึงเจ้าถึงขุนอย่างไร ก็ให้ไปสั่นกระดิ่งที่แขวนไว้ เพราะขุนรามคำแหงเจ้าเมืองได้ยินก็จะเรียกมาถามสวนความด้วยซื่อตรง รัฐธรรมนูญมาตรา 68 ประชาชนเข้าถึงความยุติธรรมได้สะดวก รวดเร็ว และไม่เสียค่าใช้จ่ายสูงเกินควร 4. สิทธิและเสรีภาพในการมีส่วนร่วมกิจการบ้านเมือง ข้อความสุโขทัย ผีชุวนานสุธรรม พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมือง ให้ฝูงถ้วยลูกเจ้าลูกขุนถือบ้านถือเมือง รัฐธรรมนูญปัจจุบันมาตรา 43 ให้สิทธิบุคคลและชุมชนในการร่วมเสนอแนะต่อหน่วยงานของรัฐ
โอ้โห นี่เหมือนเป็นต้นแบบสิทธิพลเมืองยุคแรก ๆ เลยนะ
ใช่ แล้วอาจารย์ยังสอนเน้นเรื่องประพฤติธรรมสี่ประการของกษัตริย์อยุธยาด้วย ลงโทษผู้สมควรถูกลงโทษ และให้รางวัลผู้ทำคุณความดี สนับสนุนผู้มีความรู้และศีลสัตย์ รวบรวมทรัพย์สินโดยยุติธรรม ปกครองประชาชนให้มีความเกษมสุขโดยยุติธรรม
อ๋อ นี่ก็เป็นหลักการสำคัญที่ออกสอบบ่อยเลย
ใช่ แล้วอาจารย์สรุปว่าทั้งกฎหมายสุโขทัยและประพฤติธรรมสี่ประการ เป็นพื้นฐานให้เรามองเห็นการพัฒนากฎหมายไทย ตั้งแต่ยุคโบราณ จนถึงรัฐธรรมนูญปัจจุบัน
ขอบคุณมากเลยนะ เราอยากบอกว่าก็ความรักไม่ใช่แกงฟัก ถ้าอยากแกงฟักต้องใส่น่องเป็ด แต่วันนี้ตู้เย็นมีฟัก ไม่มีเป็ด อาอาอา
Making that soup, making that soup, yeah.
ก็ความรักไม่ใช่แกงฟัก ถ้าอยากแกงฟักต้องใส่น่องเป็ด แต่วันนี้ตู้เย็นมีฟักจึงพักมาเรียนกฎหมาย เย่เย่.